สวัสดีครับ วันนี้ผมคิงนะผมวันนี้ผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับ AWC 2021 รอบ Group Stage นะครับผม ซึ่งผมจะพูดเฉพาะคู่ที่มีไทยเท่านั้นก็คือบุรีรัมย์เจอเดวา และก็บุรีรัมย์เจอทีมแฟตนะครับ เริ่มกันที่เกมแรกบุรีรัมย์เจอเดวานะครับผม เริ่มตั้งแต่ ban pick นะครับผมก็คือเป็นทางบุรีรัมย์ที่แบนเอเลนดอร์กับคีร่าและก็เดวาแบนเอลสุกับเวเรสไปนะครับ บุรีรัมย์ก็เลยเปิดหัวด้วยการหยิบไอริมา ฝั่งเดวาไม่ยอมก็เลยเอาตัวของร็อกซี่ผมที่แก้ทางไอริได้ แล้วก็หยิบฮายาเตะมาอีกตัวนะครับ แต่ว่าบุรีรัมย์เนี่ยพอเห็นว่าเขาหยิบฮายามาก็เลยหยิบไวโอเลตนะผมที่แก้ทางฮายาเตะได้ดี แล้วก็ซิปผมที่มีความสามารถในการช่วยเพื่อนสูงนะครับ เดวาเห็นว่าหยิบซิปมาก็เลยหยิบมีน่าผมเพื่อหวังว่าถ้าเราฆ่าใครไม่ได้ เราก็จะฆ่าซิปก่อนนะครับผมเข้า phase ban phase ที่2นะผมก็เป็นบุรีรัมย์ผมที่แบนซาต้าแล้วก็ลิปโป้ไปเนื่องจากว่าเดวายังไม่เปิด mid นะครับ แล้วก็เป็นเดวาที่แบนคิกซี่แล้วก็อ้อยไปเนื่องจากว่าบุรีรัมย์เนี่ยก็ยังไม่เปิด mid เช่นกันนะครับผม ต่อมาก็เป็น pick ต่อไปของเดวาผมก็เลย pick ตัวของแรสมานะครับผม ทางฝั่งบุรีรัมย์ผมก็เลยหยิบตัวมั่นใจของนูนุแล้วก็โอเวอร์ไฟมาผมก็คืออิกกี้แล้วก็ซูเปอร์แมนมาผมก็ทำให้ไอริตัวนั้นกลายเป็นป่าของเฟิร์สวันไปนะครับ เดวาตอนแรกก็ยึกยักผมไม่รู้จะหยิบป่าตัวอะไร แต่สุดท้ายก็หยิบมาเป็นมูราดนะผม ซึ่งผมมองว่าเสี่ยงพอสมควรนะผมแต่ว่าเดวาเขาก็ pick มาน่าจะเป็นด้วยความมั่นใจที่เขามีนะครับ เริ่มกันที่ช็อตแรกของเกมนะครับผมช็อตแรกของเกมเนี่ยเป็นช็อตที่อิสราเอลผมสามารถ save ชีวิตตัวเองและนูนูนะผมที่โดนเขาปิดจากการไปเวทป่าเขานะผมด้วยการ flicker ออกมาช็อตนี้ถือว่านิ่งจริงๆนะครับผม แต่เดวาเนี่ยก็ควรจะได้ first blood นะแต่ก็ไม่ได้ ต่อมาก็คือช็อตที่2นะผมเป็นช็อตที่ต่อจากการว่าเดวาเนี่ยไม่สามารถปิดสกอร์ทางบุรีรัมย์ได้นะผมก็เลยโดน First One เนี่ยที่ฟาร์มเสร็จแล้วผมมาดักเก็บร็อกซี่พร้อมกับ Overfly ที่มาช่วยนะผมทำให้เป็น First Blood แรกของเกมไปนะครับผม ต่อมาเป็นช็อตที่เลนล่างผมขนาดที่บุรีรัมย์เนี่ยผมเดินลงมาถึง 4 ตัวผมนูนุและอิสลินดิวก็เลยใช้ combo ulti นูนุคู่กับ 1 ของอิสลินดิวเพื่อทำให้มวยและก็ฮายาของฝั่งเดวาเนี่ย low นะครับผม และจากนั้นผมระหว่างที่ NT เนี่ยกำลังตีป้อมอยู่ผมนูนุก็เลยวิ่งอ้อมมาผมจากทางในป่าวิ่งวิ่งเข้ามาและใช้ skill 1พร้อมกับ skill 2เนี่ยเก็บฮายาเตะไปได้เลยนะครับผม และเนี่ยผมสำหรับช็อตนี้ผมมองว่าคุ้มมากผมได้ทั้ง kill และทั้งป้อมเลยนะครับผม ต่อมาผมเป็นช็อตที่ทางของ NT เนี่ยผมพลาดนะผมพยายามจะขึ้นไปรับ wave บน แต่ว่ามีทางของมูราดนะผมที่ได้ดักไว้แล้วก็เลยสามารถเก็บ QNT ได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับผม ต่อมาเป็นช็อตที่เลนกลางนะครับผมก็เป็นทางของ Overfly ผมที่ว่าบินมาแล้วโดนมีน่าดักไปทีนึง แต่ก็ยังจะสามารถบินต่อและมาผลักตัวของร็อกซี่ของทางเดวาและทำให้นูนุปิด score kill ไปได้นะครับผม ต่อมาเป็นช็อตต่อเนื่องครับผมเนื่องจากว่าช็อตนี้ผมเป็นช็อต5ต่อ 5 เลยนะผมที่พุ่ม L ซ้ายก็เริ่มที่ Overfly เจ้าเก่าเจ้าเดิมผมที่ว่ามาปิดได้อย่างสวยงามเลยนะครับผม ปิดแล้วผลักเอาผลักเอาผมผลักหนักๆเป็นชุดผลักสุขภาพแบบที่นักพากย์พูดไปเลยนะครับผม ก็สุดท้ายผมก็เป็นทางบุรีรัมย์ผมที่ทำได้ดีกว่า เก็บทางดีวาไปถึง 5 ตัวโดยที่ฝั่งเราเนี่ยครับไม่เสียใครเลย ยกเว้นแต่อิสลินดิวผมที่ low หนักมากๆนะครับผม และสุดท้ายบุรีรัมย์ก็เก็บชัยในเกมนี้ไปได้นะครับผม และเกมนี้ผมก็จบด้วยสกอร์ 12 ต่อ 3 kill นะครับผมด้วยสกอร์ที่ห่างมากและ MVP ของเกมนี้ก็คือนูนูนะครับผมนูนูที่ทำ damage ไปถึง 125,154 เลยนะครับผมซึ่งถือว่าเป็น damage ที่สูงสูงเลยนะครับผม แต่ผู้เล่นที่น่าจับตามองอีกคนนึงก็ต้องยกให้ Overfly นะผมเนื่องจากว่าเกมนี้ผลักหนักๆผลักเป็นชุดผลักสุขภาพแบบที่นักพากย์พูดไว้ เลยนะผมนักพากย์ถึงกับกล่าวชมเลยนะครับเนี่ย โอเคครับผมมาต่อที่คู่ที่2นะผมเป็นเดวาเจอบุรีรัมย์นะผมฝั่งครั้งนี้เดวาเป็นฝ่ายสีน้ำเงินนะครับผมเดวาเริ่มแบนด้วยเอลสุและคีล่าส่วนบุรีรัมย์แบน เอเลนดอร์แล้วก็ไอรินะครับผม เดวาจั่วหัวตัวแรกมาด้วยซิปนะผมทางบุรีรัมย์เปิดมาด้วย combo นรก ซีเนียลแล้วก็ลิโป้นะครับผม บุรีรัมย์ขออภัยครับเดวาเห็นว่าทางบุรีรัมย์เนี่ยตายยากตายเย็นก็เลยจะเอาตัว True Damage มานะครับผมเผื่อริโป้เนี่ยจะใช้ Rock Shield ก็เลยเลือกมาเป็นเฟอร์เรติโนแล้วก็เวเรสนะครับทางบุรีรัมย์เห็นว่าเป็น comp fighter ก็เลยหยิบฮายาเตะมาแก้ทางอีกตัวหนึ่ง พอหยิบครบ 3 ตัวเข้า ban phase รอบที่ 2 ทางบุรีรัมย์แบนโทรนแล้วก็ ไวโอเลตไปส่วนเดวาแบนฉีและซาต้านะครับ ต่อมาบุรีรัมย์ได้หยิบตัวดีแลกที่มีความสามารถในการขัดสูงสูงนะครับผมเดวาเห็นแล้วก็เลยเอาลาวิลที่มีความสามารถในการหลบและก็ทูเลนที่ค่อนข้างจะพลิ้วนะครับผมมาแก้ทางและตัวสุดท้ายของเกมในการ ban pick ก็คือร็อกซี่ของทางบุรีรัมย์นั่นเองนะครับผม มาเริ่มที่ช็อตแรกของเกมเป็นช็อตที่บุรีรัมย์ผมเดินเกมเพื่อจะไปตัดลิงของเดวาผมและก็มีคนพลาดก็คือซิปนะครับผมจะมาดูดแต่ดูดไม่โดนและก็โดนเก็บไปในนาทีแรกของเกมนะครับมาต่อที่ช็อตต่อไปนะครับผมเนื่องจากความได้เปรียบในการเดินเกมเมื่อกี้ผมทำให้ ลิปโป้และก็ ลิปโป้ของเฟิร์สวันแล้วก็นูนุนะครับผมมาเก็บทูเลนของฝั่งเดวาที่ L ซ้ายได้นะครับผม ต่อมาผมเป็นช็อตที่บุรีรัมย์ผมเดินเกมไปที่ป้อมล่างและนูนุก็ได้เปิด ulti ตีป้อมจนแตกนะครับผม ต่อจากนั้นมีทูเลนของฝั่งเดวาเนี่ยที่พยายามจะเล่นแต่โดนสวนจากแองเจลิกดิเฟนเดอร์และก็คูไนบิดพร้อมกับการเติมผู้เล่นอีก2คนของบุรีรัมย์นะผมทำให้ เดวาเนี่ยเสียไปถึง 3 คนเลยนะผม ต่อมาผมเป็นช็อตที่โอเวอร์ฟลายแล้วก็First One นะผมสามารถวิ่งมาเก็บตัวของเฟรนติโนไปได้นะผม และก็ได้เดินเกมไปที่ป้อมบนของเดวานะผม และก็ได้การ ขออภัยครับ และได้ทำการเก็บทูเลนของเดวาไปได้นะครับผม และช็อตนี้ผมเป็นช็อตที่เดวาผมเข้าใกล้กันฆ่า บุรีรัมย์ได้มากที่สุดนะครับ โดยการโถมใส่ First One แต่ก็ได้ skill ขออภัยครับ ได้อิสลินดิว save ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม และก็ มีครั้งหนึ่งผมที่ว่าเดวาเนี่ยเข้าใกล้โดยการโถมใส่ First One คนดีคนเดิมผมแต่ก็ไม่ค่อยจะได้ลุ้นเท่าช็อตนี้เนื่องจากว่า First One เนี่ยสามารถใช้ skill หนึ่งออกไปได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นช็อตที่ บุรีรัมย์ผมเข้ามาตี barrack ล่างของเดวาผมและตามมาด้วย barrack บน และก็ barrack กลางใน wave ต่อไปนะผม และนี่ผมก็คือ fight สุดท้ายของเกมนะครับผมที่เลนกลาง ทางบุรีรัมย์นะผมโถมใส่เดวาที่ไม่มี support อย่างซิปและจบเกมนะครับผม เกมนี้จบด้วยสกอร์สุดสวย 17-0 นะครับผมถือว่าเป็น perfect match ของทางทีมไทย และ MVP ของเกมนี้ก็ต้องยกให้ NT นะผู้และผมก็ยกให้ผู้เล่นที่น่าจับตาคืออิสลินดิวที่สามารถ save เพื่อนได้หลายช็อตจาก skill Angelic Defender นะครับผม จบคู่แรกด้วยบุรีรัมย์ชนะเดวาด้วยสกอร์2-0ขอ2-0 นะครับผม มาต่อที่คู่ที่ 2 นะครับผม เป็นทางทีมแฟตนะครับผมเจอกับบุรีรัมย์นะครับผม ก็เริ่มกันที่ ban pick เหมือนเดิมเป็นทางของทีมแฟตนะผมที่อยู่สีน้ำเงินนะครับผม ได้แบนเอเลนดอร์กับเฟรดิโนและบุรีรัมย์แบน เวเรสพร้อมกับอ้อยไปนะครับ ทีมแฟตนะผมได้หยิบตัวแรกเป็นลิโป้นะครับผมส่วนบุรีรัมย์หยิบไวโอเลตแล้วก็ ซูเปอร์แมนมานะครับ ต่อมานะครับผมก็เป็น ฝั่งทีมแฟตนะผมที่หยิบ ตัวของแรสและก็ฮายาเตะมานะครับผมบุรีรัมย์ก็เลยหยิบมาเป็นอิกกี้นะครับผม เมื่อจบ 3 ตัวนะครับผม ก็เข้า ban phase ต่อเป็นบุรีรัมย์ที่แบนซีเนียลและก็คิราไปส่วน ทีมแฟตนะครับผมก็แบนโอเมนครับผมกับตัวอะไรอีกสักตัวหนึ่งเนื่องจากว่า มันแบน อิกกี้แต่ก็บุรีรัมย์ก็หยิบอิกกี้ได้นะครับผมซึ่งช็อตนี้ผมก็งงนะครับผม และพอแบนเสร็จก็เป็นบุรีรัมย์ที่หยิบไอริมาต่อนะครับผมและก็ทีมแฟตนะผมก็ หยิบมาลอดมากับอีกตัวหนึ่งถ้าจำไม่ผิดเป็นเรียวมานะครับผมเนื่องจากว่าทีมกราฟิกเนี่ยหยิบฮายาเตะมา 2 ตัวนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็จบด้วยบุรีรัมย์นะผมหยิบซิปมา มาที่ช็อตแรกของเกมนะครับผมเนื่องจากว่าเกมนี้ตึงๆนะครับผมเลยทำให้มังกรตัวแรกเนี่ยถูกสังหารไปก่อนที่ first blood จะเกิดขึ้นซะอีกนะครับผม มาต่อที่ช็อตที่2เนี่ยความตึงแบบคูณ 2 การเปิดมังกรตัวที่ 2 โดยทีมแฟตนะครับผม แต่ลัดไปด้วยนูนูเนี่ยผมก็เกิดก่อน first blood เช่นกัน แต่เมื่อบ่นเสร็จนะครับผมสังเกตไปที่ minimap ในมุมบนนะครับผม เนื่องจากว่าบ่นตั้งหลายทีแล้วว่าไม่ได้ first blood สักที สุดท้ายก็เป็นดีฟักเซนและก็โอเวอร์ฟลายนะผมที่สามารถ ไปเก็บกาอูที่เลนบนได้นะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นดีฟักเซนและก็โอเวอร์ฟลายนะผมที่มา ย้ำเรียวมะนะผมเช่นเคยนะครับผม และมังกรตัวที่ 3 ก็ถูกสังหารอย่างง่ายดายโดยบุรีรัมย์ มาต่อกันที่ช็อตล่างเป็นช็อตที่ทีมแฟดนะผมโปอีใช้ช็อคนะผมพร้อมกับปิดป้อม และตีป้อมล่างจนแตกจนได้นะครับผมช็อตนี้เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้ แต่ก็แยกย้ายกันกลับไปได้นะครับผม ต่อมาผมเป็นช็อตที่แย่งชิง Dark Slayer นะผมตัวของ XB ผมที่ดักอยู่ถูกรู้ตำแหน่งนะผมแล้วก็เลยโถมตาย ด้วยความที่ทีมแฟดนะผมเสีย XB ไปบุรีรัมย์ผมจึงวิ่งไปฟัดต่อกับทีมแฟด แต่ถูกสวนกลับด้วยการช็อคและปิดป้อมของโปรอีพร้อมกับการเติม ของเพื่อนอีก 3 คนจากทีมแฟดนะผมที่ไว้ใจกันจริงๆ และทำให้เก็บนูนุเฟิร์สวันและก็ KSSA ไปได้นะผมสุดสวยแล้วครับช็อตนี้ ต่อกันด้วยผมช็อตต่อมาเป็นช็อตที่เดียฟ็อกเซนนะผมอยู่เลนล่างและถูกปิดจากโปรอีและก็ดาอิมนะครับผมและตายไปในที่สุด ต่อมาเป็นดาอิมนะผมที่หลุดตำแหน่งนะครับผมทำให้โดนฆ่าไปในที่สุด และเนื่องด้วยเสียดาอิมไปผมทำให้บุรีรัมย์เปิดมังกรทันที แต่การตายของดาอิมนั้นซื้อเวลาให้เพื่อนอีก 2 คนอย่าง ADC และก็กาอูเก็บ Dark Slayer ไปได้นะครับ ต่อมาบุรีรัมย์หลังจากเก็บมังกรไปก็มาโถมใส่ทีมแฟด จนเก็บโปรอีไปได้อีกคนหนึ่งนะครับ อีก 2 นาทีต่อมาก็มาเก็บโปรอีที่เลนกลางเช่นเคยนะครับ แต่ว่ารอบนี้สามารถทำให้ ADC เลือด low จนกลับบ้านไปได้นะครับผม เนื่องจากทีมแฟดเสียโปรอีและ ADC ที่เลือดน้อยจนกลับบ้านไปบุรีรัมย์จึงเปิด Dark Slayer ทันทีและเก็บไปอย่างง่ายดายนะครับผม ยังไม่หมดนะผมมีของแถมลงมาเก็บมังกรที่ 15 นาทีแล้วนะผมไปได้ แต่กาอูที่พยายามจะ contest นะครับผมทำให้ ตายไปอีกคนนะครับผม ก่อนหน้านี้ผม มีการ ฆ่า ADC ที่เลนล่างและตอดเลือดโปรอีผม จนเป็นสาเหตุที่ทำให้บุรีรัมย์ผมวิ่งมาพร้อมกับจบเกมนี้ไปได้ นะครับผมถือว่าเป็นเกมสุดตึงนะผมจบด้วยสกอร์บุรีรัมย์ชนะทีมแฟดไปด้วยสกอร์ 9-0 kill และ MVP ของเกมนี้ก็คือโอมดีฟ็อกเซนนะครับผมส่วนผู้เล่นที่น่าจะจับตาก็คือเขาเนี่ยแหละผมจังหวะ เติมเดินเกมที่สวยซะเหลือเกินนะครับผมไร้ที่ติเสียจริง โอเคครับจบไปแล้วสำหรับเกมแรก แฟดเจอกับบุรีรัมย์นะครับมาต่อที่เกมที่2นะครับผมเป็นบุรีรัมย์เจอแฟดเช่นเคยนะครับผมและก็เป็น ทางบุรีรัมย์ที่อยู่สีน้ำเงินนะผมแบนเวเรสซูเปอร์แมนไปและแฟดแบน ลิปโป้ฮายาเตะ บุรีรัมย์หยิบฟลอเรนติโนมาและก็ทีมแฟดหยิบไอริพร้อมกับกิลกรอดบุรีรัมย์หยิบอ้อยหรือว่าอาอีและก็หยิบรอริออนมานะครับผมส่วนแฟดก็หยิบคลิกซี่ไปแล้วก็แบนซาต้าและมวยบุรีรัมย์แบนดีแลกและก็ฉี และก็เป็นทีมแฟดที่หยิบโจ๊กเกอร์มาส่วนบุรีรัมย์หยิบสวนด้วยวันเดอร์วูแมนและก็โทรน และตัวสุดท้ายในการแบน pick ก็คือร็อกซี่นะครับมาเริ่มกันที่ช็อตแรกของเกมนะผมไม่ต่างจากช็อตที่แล้วต่างจากเกมที่แล้วที่เกิดความตึงมากๆเลยผมช็อตนี้ผมเริ่มจากการที่ทีมแฟดนะผมพยายามโถมใส่ดิฟักเซนนะผมที่เลเวล4แล้วจึงสามารถหนีออกมาได้ทำให้ ADC ที่หลุดตำแหน่งมาตายลงไปแทนนะครับ และเป็นดาอิมนะครับผมที่มาเติมทีหลังโชว์ฟอร์มสุดโหดดักแปะ ulti และ skill 1 flicker ดักเก็บ First One ไปได้นะครับผมมาต่อกันด้วย ADC ผมที่วิ่งไปเล้าหรือนะครับผมแล้วก็โดนเปิดสวนนี่นุนุแต่ fight นี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งดาอิมนะครับผมโจ๊กเกอร์สุดโหด วิ่งมาผมแปะ ulti แต่ดูเหมือนครั้งนี้จะพลาดนะผมโดนโถมใส่แต่ก็ยังกด Mark of Force และก็ skill 1สวนเก็บนุนุพร้อมกับพีชีพไปได้นะครับผมต่อมาผมมี KSSA นะผมที่ โดนตัวของ Pro E นะผมลากเข้ามาถึงจะมีนุนุคอยช่วยแต่ก็ไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้ไหวตายลงไปในที่สุด ต่อติดๆหลังจาก KSSA โดนเก็บไปบุรีรัมย์ก็เปิดใส่ ADC ทันทีนะครับผมและเก็บคาป้อมไปได้แต่เสียโอเวอร์ฟลายที่ทนพิษบาดแผลจากป้อมไม่ไหวและเหมือนจะลดแลกแจกแถม นูนุที่ไม่มีเพื่อนคอยช่วยอยู่ก็ทำให้ โดนกาอูและโปอีวิ่งไล่เป็นหนังอินเดียฆ่านูนุไปได้ในที่สุดพอหลังจากทุกคนเกิดขึ้นมา มาต่อที่เลนบนนูนุก็เลยเปิด ulti ผมเกี่ยว ADC ไว้ได้และปิดลงไป ด้วยความที่เก็บไปได้หนึ่งตัวแล้วบุรีรัมย์จึงได้ป้อมต่อและเป็น KSSA ที่ใช้ skill 2เข้าไปเกี่ยวตัวของกาอูพร้อมกับ ulti และลุมฆ่าลงไปได้ แต่ที่ป้อมล่างนั้นก็ถูกตัวของ XB และดาอิมตีแตกไปได้เช่นกัน และโอเวอร์ฟลายที่มารับ creep และพยายามจะป้องกันป้อมชั้นที่ 2 ก็โดนเก็บลงไปพร้อมกับป้อมชั้นที่ 2 ที่แตกลงไปด้วยแต่หลังจากที่ XB กลับไปก่อนทำให้ดาอิมที่ตีป้อมและกลับไปทีหลังโดนนูนุและดิฟักเซนเก็บลงไปได้เช่นกัน ต่อมาผมเกิดการแย่งมังกรกันแต่เป็นบุรีรัมย์นะผมที่ แย่งมังกรไม่ได้แต่ก็โดนดาอิมนะผมตีป้อมของบุรีรัมย์แตกไปเช่นกันต่อด้วยที่เกมตึงๆมันๆนะผมแวะมาหาหน่อยเป็นช็อตที่นูนุนะผม ulti ไม่โดนแต่รอริออน ulti ไม่โดนมันจะไม่ peak เท่ากับอาจารย์เนสเฟิร์สวันของเราที่เล่นโทรนและ ulti ผิดด้านในเวลาใกล้ๆกันนะครับมาต่อกันเลยนะผมเป็นช็อตที่โปรอีนะผมพยายามจะเข้า KSSC แต่โดนโถมสวนจึงตายไป มาต่อที่ดาอิมเห็นว่าเสียเพื่อนไปจึง flicker เข้าไปเก็บโอเวอร์ไฟและด้วยความที่ flicker ไปแล้วนั้นทำให้ถูกดีฟักเซนและนูนุเข้ามาเก็บแต่ดีฟักเซนก็ถูกกาอูเก็บขึ้นมาและนูนุก็ถูกเก็บด้วย ADC ไปอีกราย มาต่อที่ดีฟ็อกเซนเข้าไปเปิดใส่ ADC และปิดสกอร์ด้วย ulti และรอดออกมาได้ ต่อมาติดๆด้วยกาอูนะผมที่พยายามเข้าไปเล่น แต่ก็โดนถมสวนตายไปอีกคน เนื่องจาก ADC ที่เพิ่งเกิดและกาอูที่ตายไปทำให้บุรีรัมย์เก็บของได้อย่างไม่ยากนัก ด้วยพื้นที่ที่ครองอยู่บุรีรัมย์ก็ได้มังกรไปอีกตัว และเก็บป้อมล่างไปได้ด้วย ADC นะผมที่ 1-1 กับ Overfly นะผมอยู่เลนล่างนะผมทำท่าจะไม่ไหวแล้ว แต่ก็ยังโดนบุรีรัมย์มาเติมอีก 3 ตัวจนเรียบร้อยไปในที่สุดนะครับผม และต่อมาผมเป็นกาอูผมที่โดน ulti ของ นุนุนะครับผม และโดนFirst One นะผมยิงไปเก็บได้ในที่สุดนะครับผม และทำให้นะผม บุรีรัมย์ผมได้ Dark Slayer ตัวที่ 2 ไปนะครับผม และก็ได้มังกรติดๆกันนะครับผม ช็อตนี้ถือว่าความได้เปรียบสูงมากนะผม ต่อมานะผมเป็นนูนูนะผมที่พยายามเข้าไปโซนให้เพื่อนนะผมเนื่องจากว่ามังกร 15 ทีนั้นได้เกิดแล้ว แต่ก็ตายไปในที่สุดนะครับผม และก็มีโอเวอร์ฟลายผมที่ทำตัวเป็นชาวประมงนะผมจะพยายามเข้าไปฆ่า ADC ทำถึงจะทำได้แต่ก็เสียชีวิตไปด้วยเช่นกัน และเวลาของ Overfly ก็มีผลทำให้บุรีรัมย์ได้มังกรไปและ F1 หรือว่า First One เนี่ยเป็นคนเก็บไข่มังกรไปนะครับ มาต่อกันที่ ข้างบนนะครับผมเกิดการ fight นะครับผม เป็นดีฟ็อกเซนนะผมที่ถ้าจะไม่ดีนะครับผมกลับรอดตายได้ทำให้นูนุนะครับผมที่ช้ากว่าโดนเก็บลงไปนะครับผมและต่อกันด้วย combo โปรอีและดาอิมนะครับผมทำลากโอเวอร์ฟลายนะผมมาฆ่าได้ในที่สุดดาอิมนะผมใช้ skill หนึ่งเก็บ โอเวอร์ฟลายขออภัยครับเก็บ First One ไปได้อีกตัวหนึ่งนะครับผม ดีฟ็อกเซนนะครับผมที่วิ่งออกมาจากบ้านเห็นว่าเพื่อนตายไป 2 คน ก็เลยเข้ามาฆ่าเรียกเกาะเกิดของดาอิม และก็ฆ่าโปรอีที่ตายจริงๆไปนะครับผม ด้วยความได้เปรียบนะครับผมทีมแฟตก็เลยจึงขึ้นบ้านผมแต่ยังโดน KSSA นะครับผมยื้อไว้ผมจนนูนูเกิดมากันทันนะครับผม ทีมแฟตที่ ขึ้นบ้านไม่ได้ผมก็เลยถอยมาเอา Dark Slayer ก่อนนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็น Dark ตัวที่ 3 ของเกมแล้วนะครับ เกิดการนะผมต่อมาเกิดการ fight แย่งมังกรกันนะครับผมและจบด้วย ทีมแฟตที่เสียโปรอีและดาอิมส่วนบุรีรัมย์เสียโอเวอร์ฟลายและเกาะเกิดของ d f o x N นะครับ มาต่อด้วยความได้เปรียบนะผมของบุรีรัมย์ที่เสียคนเดียว จึงได้มังกรไป และ Dark ตัวที่ 4 ของเกมก็ถูกบุรีรัมย์ฆ่าไปด้วยเช่นกันนะครับผม ช็อตนี้ก็เริ่มจะใกล้จบนะครับผมเป็นช็อตที่เกิดการ fight ผมที่เลนกลาง ผลสรุปก็คือ ทีมแฟตนะครับผม เสีย ADC และบุรีรัมย์นมเสีย d f o x e n และก็ First One ไปนะครับผมต่อด้วยเลนล่างนะครับผมที่ Overfly ผมโดน เก็บด้วย กาอูนะครับผมนูนุก็โดนโปอีลากไปลุมตายนะครับผม และช็อตสุดท้ายผม KSSA ที่อยู่คนเดียวก็กันไม่ไหว โดนทีมแฟตจบเกมไป จบเกมด้วยสกอร์ทีมแฟต21-17 บุรีรัมย์พลิกไปมาสุดมันและ MVP ของเกมก็คือ ดาอิมนะครับผม ถือว่าผมว่าเป็นผลงานดีมากเลยนะครับผม และผู้เล่นที่น่าจับตาก็คือเขาอีกแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าเล่นโจ๊กเกอร์ได้อย่าง สุดโหดนะผมทั้ง flick หนึ่งทั้งช็อตต่างๆที่ดักได้อย่างสวยงามเลยนะครับผมสำหรับคู่นี้ผมก็จบกันด้วยสกอร์1-1เสมอแบ่งแต้มกันไปนะครับผม สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมหากไม่ชอบติชมได้แต่ขอติชมแบบมีเหตุผลนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ